ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่ไร่ทอฝันนะครับ มาถึงสถานที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรอง ตอนเข้างานนะครับ ตรงนี้เป็นจุดคัดกรอง แล้วก็เป็นจุดลงทะเบียนด้วยนะครับ อากาศดีๆเลยครับไม่ร้อนเลยนะฮะ ตอนแรกก็นึกว่าจะร้อนแต่ปรากฏว่าอากาศเย็นสบายเป็นที่สุดเลยครับ เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สองรถตู้มาด้วยกัน
อุณหภูมิ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ตอนนี้
ค่ะ
สโมสรล้านนาครับ
อ๋อด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวร้านนามากี่ท่านคะ
ล้านนามาก่อนคนเดียว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีรับรางวัลด้วยนะคะมีรับรางวัลด้วยนะคะทางฝั่งล้านนาเลยนะคะ
ล้านนาเชียงใหม่ครับ
ขอสักครู่นะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการลงทะเบียนนะครับ
เชียงใหม่ล้านนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เชียงใหม่ล้านนาแม่ เชียงใหม่ล้านนาอันนี้ไม่มีลูกเชียงใหม่ อันนี้ไม่มีเดี๋ยวรอดูตัวนี้กันนะคะ
ได้ครับ
นาเชียงใหม่นี่นะคะ
ครับ
มีคนรับไปแล้วค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
กี่องศาคะ
สามสิบห้าครับ
คนเลือดเย็น <laughs> คนเลือดเย็น
ขอบคุณครับ สวัสดีครับไม่เจอกันเลยครับ
เจอกันนานแล้ว
โอเคแล้วเราก็ผ่านจุดคัดกรองมานะครับเรามาเดินดูกันในบ้าน ไร่ทอฝัน ไร่ทอฝันก็จะมาเป็น เขาว่าเป็นคอกม้านะครับเป็นฟาร์มม้า วันนี้คนก็จะเยอะหน่อยเพราะว่า เป็นงานดินเนอร์ของโรตารี่นะครับ แต่ในภาวะปกติก็คงมีความเงียบสงบกว่านี้เยอะครับ โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปกับเขาก่อน
แม่ดอก
นะครับหนึ่งสองสาม กลายว่าเรามาเราก็ต้อง ใส่มาร์คถอดมาร์คนะครับ พอถ่ายรูปเสร็จก็จะต้อง ใส่มาสก์กลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำอะไรกันต่อในงาน ดูซิทำอะไรครับอ๋อตอนนี้เขามีการแจกส้มนะครับสวัสดีครับคุณธนิตาครับ
แจกถั่วด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะถั่วสมุนไพร
นั่นครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วสมุนไพรนะครับในงานนะฮะแล้วก็อันนี้ก็มีส้มนะครับเดี๋ยวค่อยเดินมาเอาดีกว่า น้ำขวดต้องหยิบไปเลยไหมครับ
แต่ว่าบนโต๊ะก็มีนะคะ
ครับเดี๋ยวเดินมาเอาดีกว่าครับ เรามาดูกันต่อ อ่า แหม นี่มีการทักทายนะครับคุณแววดาวทักทายกันใหญ่
เขาเดินไปทางนี้ไป เขาเดินเข้าไปทางนี้ อ่ะเดิน
ตอนนี้มือก็เยอะนะครับถือถือนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวต้องหาที่วางของก่อน ค่อนข้าง ทำให้เราไลฟ์ค่อนข้างลำบากเพราะว่าของบนมือค่อนข้างเยอะ แล้วนี่ก็เป็นบริเวณที่จัดงานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณจุดที่จัดงาน จริงๆสถานที่เขาก็มีความสวยงามนะครับสังเกตว่าจะมีเป็น พุ่มดอกเข็มนะฮะแล้วก็อันนั้นเป็น ตรงนี้เป็นจุดที่จัดงานลักษณะนี้นะครับตอนนี้คนเริ่มไปนั่งกันแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น โรทาเรียนทั้งหมดหรือเปล่ามีคนเริ่มไปนั่งกันละเหมือนเป็นดูดูไปเหมือนเป็นคนข้างนอกเลย ถ้าคนข้างนอกเขาอาจจะไม่ค่อยอยากให้เราเอากล้องไปเจอที่หน้าเขา อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ โซนอาหารแต่ว่าตอนนี้เขายังยังไม่แจกสงสัยว่าอาหารจะเป็นบุฟเฟ่นะครับวันนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าพวกเรานั่งไหนกันเดินไปกันหมดละ ดูซิดูส้มหน่อยสิ อ่านี่คือส้มนะครับ ไม่รู้ส้มจากไหนไม่รู้นะครับ อ๋อส้มจากฝางโอเค อันนี้ก็เป็นทางเข้างานเรากำลังเดินเข้ามานะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นนายกสโมสรถิ่นไทยงามนะครับ แล้วก็นี่เป็นนายกรอเลือกนะครับ อากาศดีดีเลย เนี่ยขนาดใส่ชุดอย่างเงี้ยยังไม่ร้อนเลย ปกติถ้าใส่อย่างนี้นี่ไปวันนั้นไปงานที่ลอยกระทงร้อนมากใส่อย่างนี้นะครับ วันนี้ถ้าใส่อย่างนี้สบายชิวๆ ค่อนข้างมีความโปร่ง เราจะมานั่งกับคุณเชอรี่ดีไหม อ๋อโอเค เดี๋ยวนั่งตรงนั้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเตรียมจองข้าวของเอาวางสถานที่ไว้เลย พูดกับชาวอินเทอร์เน็ต พูดกับชาวอินเทอร์เน็ต มาดูซิเขาทำอะไรกัน ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ อันนี้เป็นแอนผู้ว่าการภาคนะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มแอนผู้ว่าการภาคโรตารี่ สังเกตว่าวันนี้สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มแล้วก็เป็นผู้ว่าการภาคด้วยนะครับ จะเป็นแล้วก็เขาเขามีแปลนนะครับ จะ ได้ทราบว่าจะมีการเดินแบบกันในวันนี้นะครับ เรามาดูบรรยากาศในงานอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ วี ไอ พี นะฮะ โต๊ะ วี ไอ พี มาในลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงาม แต่ดูเหมือนว่าเราจะมากันค่อนข้างไวนิดนึง มาไวแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นคนเท่าไหร่ เดี๋ยวดึกๆค่ำๆว่าจะไลฟ์อีกทีนึง จริงๆจะต้องไลฟ์ตอนที่เขามีกิจกรรมอะไรต่างๆ ตอนนี้เหมือนกับกิจกรรมยังไม่ออกมา วันนี้ เรามาแต่ไก่โหเลย คือหลักๆก็คือว่า เขาจะมาถ่ายรูปกันตามจุดต่างๆนะครับ พาเดินชมนะครับ พาเดินชมไร่ทอฝันนะครับ บรรยากาศดีนะฮะ ใครมีครอบครัวก็พามานะครับ พามาได้ จริงๆในภาวะปกติที่ที่ไม่ได้จัดงานโรตารี่อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นร้านอาหารนั่นเองนะครับ เห็นได้ชัดว่าเป็นร้านอาหาร ถ้าช่วงคนน้อยๆก็จะมีความชิลมากพิเศษเพราะอากาศดีมากนะครับ ขนาดว่าใส่เสื้อใส่เสื้อหนาขนาดนี้เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูนะขนาดว่าใส่เสื้อหนาอย่างเงี้ยสองชั้นนะครับ ก็ยังไม่ร้อนเลยชิลๆนะครับมีความชิลมากเป็นพิเศษนะครับ So this evening I arrived at บ้านทอฝัน already, and this is a place that the Rotary dinner will be today. The theme of the dinner will be in the theme of indigo. As you can see that people who join this dinner will need to wear a cloth with the indigo theme. And this is the district governor, past district governor, incoming district governor, and the end of the district governor. They are practicing the runway. They practice walking on the runway right now. เดี๋ยวขอเชิญเข้ากล้องหน่อยครับ
ถ่ายกับคุณแม่นะ
And this is one of the most beautiful women in in this dinner, Miss Grand เชียงใหม่
มิสแกรนด์โรตารี่เชียงใหม่อินเตอร์เนชั่นแนล
โอเค โอเคโอเคโอเค Miss Grand
มิสแกรนด์โรตารี่เชียงใหม่อินเตอร์เนชั่นแนล
yeah and look at her costume. Yeah and look at her costume. Indigo theme. Yeah โอเค ตอนนี้คนก็ยังเข้ามาน้อยนะครับ เดี๋ยวรอค่ำๆหน่อยดีกว่า ตอนนี้มันดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเจอกันค่ำๆนะครับ ท่านไหนอยู่บ้านก็เดี๋ยวกดกดกระดิ่งไว้ก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่ำๆน่าจะต้องค่ำๆแล้วเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมเดินแบบอะไรกันนะครับท่าทางจะสนุกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนค่ำๆนะครับ